น้ำท่วมน่าน อาสาสมัครจากทั่วประเทศระดมกำลังช่วยเหลือผู้ประสบภัย จังหวัดน่านประสบอุทกภัยครั้งใหญ่ หลายพื้นที่ถูกน้ำท่วมฉับพลัน สร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนและทรัพย์สินของประชาชนเป็นวงกว้าง ท่ามกลางวิกฤตครั้งนี้ เหล่าอาสาผู้เสียสละจากทั่วประเทศแห่กันมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยในจังหวัดน่าน
เราหน่วยกู้ภัยสว่างมงคลศรัทธานะครับจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผมเรามาตั้งแต่วันแรกถึงที่นี่ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับตั้งแต่น้ำเริ่มเข้าท่าวังผาเข้ามานะครับเราก็เข้าไปเผชิญเหตุที่แถว ริมแม่น้ำเลยนะครับในวันแรกเนี่ยระหว่างช่วยเหลืออยู่เนี่ยนะครับเราไม่เคยคิดมาก่อนนะครับว่าน้ำเนี่ยจะมาได้ถึงขนาดนี้เรามาทั้งหมด 25 ท่านครับนำเรือท้องแบนนะครับเรือกู้ภัยเลยนะครับมาช่วยทั้งหมด 4 ลำครับผมภายใต้เครือสว่างก็เข้ามาช่วยด้วยกันครับภัยพิบัติมันเกิดขึ้นภายใต้การเกิดมาเป็นมนุษย์อยู่แล้วสำคัญที่สุดคือ 1 ทุกคนต้องตั้งสติครับเมื่อตั้งสติแล้วทบทวนสิ่งที่สำคัญก่อนคือ 1นะครับเอารอดชีวิตก่อน 2นะครับค่อยดูแลเพื่อนข้างๆ 3 เสร็จแล้วร้องขอให้เรียบร้อยนะครับถ้าไม่ได้ออกมาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยและหน่วยกู้ภัยเรานะครับขอเป็นกำลังใจให้กับชาวน่านทุกๆคนให้รอดปลอดภัยและก็สู้ไปด้วยกันภัยพิบัติครั้งนี้นะครับทำให้พวกเราได้เรียนรู้พัฒนาการความมั่นคงของการดำเนินชีวิตต่อไปขอให้ทุกคนจงอย่าสิ้นหวังและสู้ไปด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
ผมอยู่มูลนิธิกระจกเงาครับตอนนี้เราพาทีมมาอยู่ได้2วันแล้วครับเรามาจากเชียงรายกันนะครับมีสนับสนุนงานด้านการจัดการข้อมูลผู้ประสบภัยที่ปภ.ที่น่านนะครับเพื่อจัดการข้อมูลที่มีการโทรร้องขอมานะครับเรื่องความช่วยเหลือต่างๆแล้วในพื้นที่เนี่ยที่กอ.น่านเราก็มีกอ.ของสว่างกู้ภัยสว่างอยู่ด้วยเนี่ยทำให้เกิดการประสานงานเชื่อมข้อมูลกันในการช่วยเหลือสว่างก็จะเป็นตัวที่จะประสานกับกู้ภัยในพื้นที่ให้เข้าไปช่วยเหลือเคสฉุกเฉินเช่นต้องการอพยพผู้สูงอายุต่างๆนะครับออกมาก่อนตอนนี้ผมมากัน30คนอีกส่วนหนึ่งที่เราทำก็เราเปิดโรงครัวเลยเพราะว่าเห็นว่าในพื้นที่เนี่ยเรื่องด้านอาหารเรื่องน้ำดื่มเพราะว่าเขาติดอยู่ในนั้นหลายวันในช่วงที่วิกฤตที่เมืองน่านเนี่ยเราต้องให้กำลังใจผู้ประสบภัยเลยเพราะว่าโดนเรื่องน้ำท่วมนะครับที่สร้างความเสียหายไม่ว่าจะทรัพย์สินหรือเรื่องต่างๆเนี่ยเกือบทุกปีเลยปีที่แล้วก็โดนปีนี้โดนหนักกว่าอีกนะครับก็อยากให้กำลังใจว่ามีคนที่พร้อมที่จะช่วยเราอยู่แม้ว่าในช่วงที่เราวิกฤตนะครับอย่างมูลที่กระจกเงาก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากให้ผู้ประสบภัยเนี่ยมีความปลอดภัยมีอาหารกินนะครับมีน้ำกินก็พยายามเชื่อมประสานกับทุกหน่วยงานเพื่อเป็นเป้าหมายเดียวกันในการที่จะทำให้เกิด ความปลอดภัยในชีวิตครับ
เช้า 25 เมื่อวาน เราก็ลงพื้นที่ตั้งแต่ประมาณ 7 โมงเช้าเลยนะครับ อันดับแรกก็ไป อพยพคนชราคนแก่ออกมาจากบ้านนะครับ ก็ประมาณสัก5-6 ราย แต่ณก่อนหน้านั้นนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่มีทหารมีตำรวจมี อาสาสมัครมูลที่หลายๆมูลที่ที่เข้าไปช่วยพี่น้องประชาชนออกมา แล้ววันที่ 25 ตอนกลางวัน เราก็ได้มีการตั้งโรงครัวนะครับ อยู่ที่อำเภอเวียงสา แล้วก็ทำมา มอบกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในอำเภอเมืองในจังหวัดน่านประมาณ 1,500 กว่ากล่องนะครับ เราก็มอบให้เป็นกำลังใจให้นะครับทุกๆท่าน ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่นี่นะครับ เพราะว่าหนึ่ง เราทำเพื่อส่วนรวมเพื่อพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจริงๆนะครับ ขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือในจังหวัดน่านนะครับ เราเห็นแล้วว่าจังหวัดน่าน 5-60 ปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ เป็นกำลังใจกับพี่น้องจังหวัดน่านนะครับ เราต้องสู้ไปด้วยกัน เราต้องสามัคคีกัน ขอบคุณครับ
นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในจังหวัดน่าน รวมถึงอาสาสมัครท้องถิ่นอีกจำนวนมากที่ร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน บรรเทาความทุกข์ยาก และฟื้นฟูพื้นที่ให้กลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุด ขอชื่นชมน้ำใจงามของทุกท่านมา ณ ที่นี้ด้วย
จบการรายงานข่าวโดย เหนือน่าน News